โอเคกราบสวัสดีผู้เล่น Naraka ชาวไทยทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การอัปเดต patch ของเกม Naraka ประจำวันที่ 16 มีนาคม 2023 โดยผมขออนุญาตพูดแค่บางส่วนที่คิดว่าสำคัญละกันนะ เพราะว่าถ้าให้พูดทั้งหมดเนี่ยก็คง ไม่ไหวแน่นอนรายละเอียดเล็กๆน้อยๆมันก็เยอะพอสมควรเลยนะ โอเค งั้นมาดูที่อัปเดตแรกกันเลย หลายคนน่าจะรอคอยนั่นก็คือฮีโร่ใหม่นะผม Akos หูหรือว่าถ้าใครใช้ในภาษาไทยก็จะมีเกมในเกมก็จะชื่อว่าหูเหวย นะครับรายละเอียด skill คร่าวๆนั้นอยู่ในคลิปก่อนหน้านี้แล้วสามารถไปดูย้อนหลังกันได้นะ แล้วก็มีการปรับ map โฮโลลอตในส่วนของพื้นที่หิมะนิดหน่อยให้ดูมีลูกเล่นมากขึ้นนะครับ ในส่วนของการปรับสมดุลฮีโร่ใน patch นี้มีแค่ตัวเดียวก็คือน้อง Feria เฉินนะครับหุ่นเหล็กของเรา patch นี้น้องโดน nerf ค่อนข้างหนักเลยนะฮะเดี๋ยวเราไปได้ดูกันทีละข้อดีกว่าในข้อแรกนะผม ulti 3 ของ Feria โดน nerf จากที่ตอนแรกเวลากด ulti เรียกไอ beacon หรือเสาสัญญาณเนี่ยจะเสีย ulti ไป 30% ใช่ไหมตอนนี้ หลังปรับจะเสียไป 50% เลย ก็คือปกติ ulti 3 ของ Feria เนี่ย เขามักจะเอามาทำจังหวะกันแบบตีๆแล้วเรียก ulti ทับแล้วก็ตีๆต่อเมื่อก่อนมันเสีย ulti แค่ 30% ใช่ไหมกดใช้แล้วตีต่อแป๊บๆนึงก็ใช้ได้อีกรอบแล้วแต่ว่าตอนนี้จะเสียไป 50% แล้วทำให้ความถี่ในการทำจังหวะ fight โดย ulti เนี่ยน้อยลง นะครับมาต่อกันในที่ข้อ 2 เลือดหุ่นของ ulti 1 ulti 1 Mech Mayhem ของ Feria โดน nerf ให้เลือดหายไป 250 หน่วยดื้อๆเลยไม่ว่า Feria จะใส่เกราะอะไรก็ตามก็คือ ulti 1ของ Feria เนี่ยก็คือเลือดหุ่นมันจะขึ้นอยู่กับระดับของเกราะที่ Feria ใส่อยู่ใช่ไหมถ้าเป็นอย่างถ้าเป็นเกราะขาว Common Armor อ่ะ เมื่อก่อนเลือดหุ่นก็จะอยู่ที่ 1,750 หน่วยแต่ตอนนี้ก็จะปรับลดลงเหลือแค่ 1,500 หน่วยส่วนถ้าเมื่อก่อนถ้าเกิดว่า Feria ใส่เกราะทอง Legendary Armor เกราะทองเนี่ยเลือดหุ่นเมื่อก่อนก็จะอยู่ที่ 2,500 ตอนนี้ก็จะปรับเหลือแค่ 2,250 นะทำให้ ulti 1ของ Feria เนี่ยถึกน้อยลงนั่นแหละเอาง่ายๆ แล้วก็ต่อไปข้อที่ 3 ข้อสุดท้าย nerf อีกแล้วนะครับผม nerf damage nerf <laughs> ทั้งทีเอาให้สุดเลยสำหรับทุก ulti ของ Feria เนี่ยไม่ว่าจะเป็น ulti 1 2 3 damage จากการตั้งป้อมตอน ชาร์จเต็มหรือว่าตอน Cannon Mode เนี่ย จะลดลงจากคูณ 4 เหลือแค่คูณ 3.2 ส่วน damage ตอนที่ไม่มีชาร์จตอนชาร์จหมดอะหรือตอนยิงขัดจังหวะแปะแปะแปะเนี่ยจะลด damage จากคูณ 2 เหลือแค่คูณ 1.6 เท่านั้น เอาง่ายๆคือตอนตั้งป้อมปืนอยู่กับที่เนี่ย damage โดนลดลงหมดเลยแต่ว่า ใน ulti 1 กับ 2 ulti 1 กับ2 Mech Mayhem แล้วก็ Mech Mayhem Restore เนี่ย การยิงปกติของ Swarm จะแรงขึ้นจาก คูณ 0.15 กลายเป็นคูณ 0.17 ก็คือ ulti 1 กับ 2 อ่ะตอนยิงปกติ ตอนยิง Swarm ปุ๊บปุ๊บปิ้ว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 อ่ะจะแรงขึ้นนิดนึง นิดนึงแบบแกล้งๆให้ดูเหมือนไม่ nerf หนักเกินไปแต่ยังไงก็คือ nerf ไปแหละเพราะว่าตอนตั้งป้อมอ่ะ damage หายไปเยอะเลย โอเคสำหรับการ ผู้พัฒนาเนี่ยเขาบอกไปว่า ulti 3ของ Feria มันใช้ได้บ่อยเกินไป ก็เลยปรับให้มันกิน ulti มากขึ้น ส่วนการลด damage ตอนตั้งป้อมเนี่ย ถ้าเกิดว่าคนที่ยิงแม่นๆน่ะก็คือคนที่โดนยิงอ่ะแทบจะทำอะไรไม่ได้เลย เพราะมันแรงแถมมี CC ถ้าโดนทุกดอกอ่ะคือแป๊บๆตายแน่นอน ก็เลยลด damage ให้หมดตั้งป้อมเนี่ยลดลง นั่นเอง ต่อมาเราจะมาดูในส่วนของอาวุธกันบ้าง อันแรกเลย Pole Sword Pole Sword หรือง้าวเนี่ยมีการปรับสมดุลค่อนข้างเยอะนะมี7ข้อเลย เดี๋ยวไล่ไปทีละข้อแบบไวๆเลยแล้วกัน ข้อแรกเนี่ยถ้าเกิดว่าชาร์จขวาใน stage 2หรือชาร์จหรือทุยการชาร์จขวาใน stage 2หรือ 3 ชนตัวฟ้าเนี่ยปกติทั้ง2ฝ่ายจะเสียจังหวะใช่ไหมแต่ว่าง้าวเราอะจะเข้าสู่ Stone Form ก็คือ shift แล้วกด shift ปุ๊บตีสวนได้เลย แบบเก้ง shift แล้วก็ตีสวนนั่นแหละ ส่วนข้อ2เนี่ยจะเป็นการเพิ่มระยะของการฟันครั้งแรกหลังจากที่ชาร์จขวาครบ3 stage ชาร์จขวานะ ข้อ 3 ก็ชาร์จขวาเหมือนกัน ข้อ 3 ลดระยะกระเด็นของคนที่โดนฟันจากการชาร์จขวา 3 stage ข้อ 4 เพิ่มระยะเวลาไม่ให้โดนขัดในขณะ Battle Strike ใช่ไหม ก็คือBattle Strike เนี่ยคือจังหวะที่เรากด shift ตอนที่เงาเราชนเก้งกับอาวุธอีกฝ่ายอะช่วงนั้นแหละ มันเรียกว่า Battle Strike ในช่วงนั้นน่ะเราจะไม่โดนขัดแป๊บนึงเหมือน dagger เลยเวลา shift ตี dagger อ่ะเราจะไม่โดนขัด แล้วก็ข้อ 5 เพิ่มไม่ใช่สิข้อ 5 ลดเขาเรียกว่าอะไร ลดเวลาและเพิ่มระยะท่าตีขวาหลังจาก Battle Strike ก็คือเก้ง shift แล้วตีขวาจะเร็วขึ้นและไกลขึ้นนิดนึง แต่ว่าลด damage ลงนิดหน่อยเหมือนกัน ข้อ 6 เพิ่มความเร็วตอนวิ่งชาร์จขวา อันนี้หลายคนน่าจะชอบเพราะว่าปกติเวลาวิ่งชาร์จคลิกขวาคือช้ามากช้าชิบหาย ส่วนข้อ 7 ข้อ 7 ข้อสุดท้ายลดความสูงจากการกระเด็น โอ้อ้าว ข้อ 7 ลดความสูงจากการกระเด็นเมื่อโดนตีแบบชาร์จซ้ายใน stage ที่ 2 ปกติมันน่าจะสูงไปต่อ combo ยากเขาก็เลยลดความสูงลงนิดนึงนะ มาต่อกันที่กระบี่หรือว่า Long Sword Long Sword เนี่ยเป็นการปรับนิดหน่อยก็คือลดระยะกระเด็นของตอนที่โดนปาดด้วยชาร์จขวา ต่อไปก็ดาบใหญ่ ดาบใหญ่หรือ Great Sword เนี่ยก็มีการปรับนิดหน่อยเหมือนกันลดความสูงตอนกระเด็นเมื่อโดนชาร์จซ้ายใน stage 2 นิดหน่อยเท่านั้น แล้วก็สุดท้ายก็มีการปรับ movement ให้ดีขึ้นหลังจากที่เปลี่ยนอาวุธเป็นมือเปล่า ฟังไม่ผิดครับ ใช่ เปลี่ยนจากอาวุธเป็นมือเปล่า เปลี่ยนทำไมไม่รู้ แล้วก็มีการปรับในส่วนของการต่อสู้ในอาวุธระยะประชิด ก็คือเมื่อเรา landing ลงพื้นตอนที่เราใช้อาวุธระยะประชิดตอนอยู่กลางอากาศเนี่ย เราสามารถกดตีต่อ combo ได้เลย ไม่ต้องกดวิ่งซ้ายขวาหน้าหลังแล้ว มันทำให้ combo ของเราพริ้วมากขึ้น อันนี้แหละต้องไปรู้ก่อน ต้องไปลองดูก่อนว่า combo มันจะพริ้วมากขึ้นแค่ไหนนะครับผม ส่วน Soul Jade หรือว่าผมขอเรียกว่า rune แล้วกันนะมันเรียกง่ายดี rune ทองของ Pole Sword เนี่ยหรือว่า rune ขี่ม้าน่ะถ้าเราไป ขี่ชนกับคนที่ตัวฟ้าเหมือนเราเนี่ยมันจะทำให้เราเข้าสู่ Stone Form แทนเหมือนกับที่ปรับไปข้างต้น นะแล้วก็เพิ่มความเร็วตอนเลี้ยวม้านิดหน่อยเผื่อพลาดเป้าเราจะได้เลี้ยวกลับไปหาเร็วขึ้น in-game มีการปรับนิดหน่อยก็คือเวลาเราเอา hook จาก AirDrop ใช่ไหมเราต้องทิ้ง hook ในกระเป๋าของเราให้มันว่างก่อนแล้วถึงจะเก็บได้อันเนี้ยเขาปรับใหม่ให้เราให้เวลาเราเก็บ hook จาก AirDrop อ่ะมันจะ refill ในกระเป๋าให้เลยจะได้สะดวกมากขึ้นไม่ต้องทิ้งแล้วเก็บใหม่ให้เสียเวลาแล้วก็อีกอันนึงอันนี้หลายคนน่าจะชอบมากๆก็คือมี hook แบบเป็นเซตขายแล้วซื้อทีเดียวได้เต็ม6อันเลยไม่ต้องมานั่งคลิกทีละอันให้เสียเวลา ส่วนข้อ3นี้อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นเขาเรียกขยายช่วงของจุดเกิดนี่คือขยายช่องสี่เหลี่ยมตอนเลือกที่เกิดหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจแล้วก็มีการเพิ่มโซนทองให้มากขึ้นแล้วก็มีการเพิ่มระบบใหม่เข้ามาก็คือระบบเข้าตี้อัตโนมัติกับคนที่ด้วยตาที่แล้ว มั้งนะโดยระบบนี้เราสามารถไปปิดเปิดได้ที่ Setting แล้วก็ Social นะฮะโอเค นอกนั้นน่าจะไม่มีอะไรมากแล้วก็มีการแก้บั๊กนิดหน่อยแก้เอฟเฟกต์ตอนซ่อนพุ่มแล้วดอกบัวหมดแล้วมันมีคนเห็นก็คือโป๊ะพุ่มแล้วก็แก้เรื่องหยิบอาวุธหรือหยิบของ ตอนโดน stun ปกติแล้วอะถ้าโดน stun มันควรจะทำอะไรไม่ได้ใช่ไหมแล้วก็แก้บั๊กกระบองตอนแก้บั๊กกระบองติดขื่อ แล้วก็นิดๆหน่อยๆไม่มีอะไรละโอเคก็หมดไปแล้วก็นี่เป็นการอัปเดตเขาเรียกว่าอะไร อัปเดตคร่าวๆแล้วกันนะเพราะว่าถ้าให้พูดรายละเอียดจริงๆมันมีเยอะมากๆเลยก็ ถ้าใครสนใจก็สามารถหาอ่านเองได้นะครับผมตรงเกม Naraka Bladepoint นะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรมากแล้วก็มาอัปเดตกันเฉยๆของวันที่ 16 มีนาคม ก็คือวันนี้แหละตอน 10 โมงเวลาของประเทศไทยนะครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมแล้วเจอกันในคลิปหน้า เจอกัน